เอามีดกรีดเอารถช่างแสน เอามีดกรีดเลย
สิได้
คัตเตอร์กรีดแล้ว นะฮะ ตอนใส่มันใส่ง่ายอยู่แล้วนะ
สามแข็ง
ตัดผมว่าตัดเอา กระป๋องมันหนาอยู่นะอันนะ ไปกับรอบลง
กระป๋อง ช่างแข็งก็ยังกัดเลย ขอพักก่อน
แล้วข้างล่างอะ
ปวดเอวก็พักก่อน
พักกันพักกัน
นี่เหลือข้างล่าง
ถอดได้ไหม
ไหนลองดู
ไม่ได้ อียังเป็นเอาว่างไปใจละไอ้
มันก็เหลือ
เกมีหนังยางไหม เดี๋ยวผมรัดเองก็ได้
บอกว่าต้องก็หนัง
รอเงินเขากันเงินบ่เขาเงินก็บ่ได้ไปซื้อแล้ว
อันนี้ผมซื้อมาแล้วคุณพี่ไปซื้อเอง
เดี๋ยวผมไปซื้อให้ก็ได้เดี๋ยวค่อยโทรให้เจ้า ข้าไปกัน ผมว่ามันกัดจังไดจะว่าหนูหรือแมวเนี่ยเอา
แม่
อันนี้จะว่าหนูหรือแมว
หนูมันยื่นบ่ได้
แม่นว่ามันถิไล่กวดกันบ่จังไดมันกับหนูเนี่ย
แม่น